ส่วนการถอดเสื้อตากแอร์9 ชั่วโมงก็ ไอ้คนถามมึงลองไปถอดดูแล้วก็ <laughs> มึงว่าทรมานไหมเราโอ้ไม่น่าถามคำถามปัญญาอ่อนอย่างนี้เลย อร่อยทำเยี่ยมเลย
ครับ
ทำใช้ได้นะ
ครับ
อร่อย
ครับ
กินเดี๋ยวกินหมดนะ
ใช่ครับเดี๋ยวติดลมฮะ
กินแล้วติดลม
อร่อยสุดๆครับกินแล้วหยุดไม่ได้
หมูฝอยอร่อยมาก
ครับ
กินแล้วมีโชคต้อง หมูฝอยโอ๊ค VIP
ใช้ได้เพราะมันจะมี ออกหวานนิดๆแล้วก็กรุบกรุบ
ครับ ครับ
แล้วก็ มันได้เนื้อได้หนังได้อะไรดี
ครับข้าวเหนียวข้าวต้มกับก้งกับแก้มกินกับไวน์ได้หมดแต่กินแล้วหยุดไม่ได้อาจารย์รสชาติเป็นไงฮะ
ใช้ได้ อร่อยดี
อร่อยอาจารย์หมูผมเป็นไงหมูฝอยอร่อยไหม
เอออร่อยอร่อยตะกี้ลองดูแล้วนะ
อร่อย
ดีดีดี
โอเค
นะ
อ่ะ
อืม หมูฝอยโอ๊ค VIP อร่อยสุดๆจนหยุดไม่ได้เลยค่ะ
อร่อยเลยพี่
ครับเป็นไงบ้างรสชาติ
อร่อย มันหอมไม่นี่ด้วยนะหัวหอมเจียวอ่ะ
ครับ สวัสดีครับหมูหยอง โอ๊ค วีไอพี นะครับอร่อยสุดๆทานแล้วรับรองว่าหยุดไม่ได้นะครับห่อนี้100 กรัมนะครับราคา260 บาทจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับ พิเศษสำหรับ FC รายการ โอ๊ค วีไอพี นะครับ3ห่อเอาไปเลยครับในราคา560 บาทจัดส่งฟรีทั่วไทย กินกับข้าวเหนียวกับก้าม ทานได้หมดเลย ทานแล้วหยุดไม่ได้เหมือนผมนะครับ สั่งได้เลยครับหมูฝอยโอ๊ค วีไอพี อร่อยสุดๆทานแล้วหยุดไม่ได้นะครับสั่งเลยครับ ขอกราบเรียนเชิญ FC ทุกท่านนะครับร่วมทำบุญสร้างโบสถ์ที่วัดสถิตชลทานยังรับโอนรับบริจาคอยู่นะครับขอกราบขอบพระคุณและขอร่วมอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะครับขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเฮงๆไม่เจ็บไม่จนตลอดปีครับผม
สวัสดีครับผม โอ๊ค วีไอพี ครับนี่ผมก็มีสิ่งดีๆมานำเสนอ FC ที่ชมรายการนะครับผมอยู่กับครีมแต่งผมดำเมลินวิธีใช้นะครับสระผมให้สะอาดนะครับหลังจากท่านเป่าผมหรือเช็ดผมให้แห้งแล้วก็ป้ายครีมเมลินจำนวนเล็กน้อยแล้วก็ใช้หวีหรือแปรงเส้นผมให้ทั่วเพื่อนๆสนใจสั่งซื้อได้ที่ ID Line นี้นะครับผมเป็นตัวแทนจำหน่าย กล่องละ390 บาทรวมค่าจัดส่งเรียบร้อยแล้วนะครับสามารถ add ไลน์มาสั่งได้เลยนะครับ
ครับ แล้วอันนี้ถามเป็นความรู้ให้กับ FC ทางบ้านนะครับผมเชื่อว่าหลายคนอยากรู้ว่ากรณีที่ การจะสอบสวนใครสักคนหนึ่งให้รับสารภาพเนี่ยอาจจะไม่ได้คุมอย่างที่เขาบอก อาจจะไม่ใช่เคสลุงเปียนะท่านอาจแค่เฮ้ยถือถุงดำมาเขย่าถุงดำแก๊บแก๊บแก๊บขู่มาหน่อยเปิดแอร์อะไรมาหน่อยแต่ยังไม่ได้ซ้อมไม่จะลงมือถ้าเขารับสารภาพเพราะกลัวคำสารภาพนี้ใช้ในศาลได้ไหมฮะ
ไม่ได้ไม่ได้นี่ผิดพรบอุ้มทรมานเลย นะครับ
ครับ
คือกฎหมายอันเนี้ยเขาออกมาป้องกันตำรวจที่จะไปบังคับขู่เข็น
ครับ
อะไรต่ออะไรนะรายละเอียดในกฎหมายเนี่ยมีเยอะ
ครับ
แค่นั่งมองตาอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วมึงกลัวตายเข้ามาเนี่ยไอ้หาอุ้มทรมานทางสายตาเนี่ยมาเนี่ย
แปลว่าอันนี้เราไปถึงศาลเขาไปกลับคำให้การได้ถูกไหม
ไหนฮะ
แบบเวลาเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยครับ
ผู้ต้องหาได้เลยนะครับนะ
บางทีเขากลัวไฟช็อตแกก็เอาตัวรอดไปก่อนรับไปก่อนอะไรเงี้ย
ไม่ใช่ ไปให้การได้พอไปถึงชั้นอัยการก็พ้นอำนาจควบคุมของตำรวจแล้ว
ครับ
นะครับบางคนบอกให้รีบฝากขังเร็วๆเถอะครับผมไม่ประกัน
ครับ
พอไปอยู่ในเรือนจำอยู่ในคุกแล้วโอ้กูโล่งเลยเว้ยกูไม่ตายเลยเว้ยไม่โดนผูกคอในห้องขังแล้ว
โล่งแล้ว ตั้งทนายสู้แล้วอันนี้
แต่ตำรวจอย่างเนี้ย แทบจะหาไม่ได้แล้วนะ
ครับ
เมื่อ 2-3 ปีที่แล้วก็มีโจ้ถุงดำเท่านั้นแล้วก็ยังไม่มีที่อื่นนะ
ครับ
แล้วก็เพิ่งจะมีปรากฏปีนี้คือไอเนี่ยที่อลันเนี่ย
ครับ ครับ
ซึ่งไม่น่าไปทำตะเปียกอ่ะคน ไม่มีปัญญาสู้สถานะทางสังคมลุงเปียกไม่มีปัญญาสู้กับใครอยู่แล้วนะครับ
ครับ
แล้วถ้านักข่าวช่อง8ไม่เอามาเปิดเผยนะชิบหายเลยตะเปียกเนี่ย
ครับ
ตะเปียกไม่มีเงินไม่มีฐานะทางบ้านที่จะไปประกันตัว
ครับ
ต้องหาหลักทรัพย์400,000ต้องหาเงินจ้างทนายนะครับประกันชั้นตำรวจชั้นอัยการชั้นศาลตะเปียกติดคุกฟรีเลยระหว่างสู้คดี
ครับ
ศาลท่านอาจจะ ไม่พิพากษาลงโทษตะเปียกหรอกเพราะศาลก็ต้องสืบความจริงให้ปรากฏเหมือนกัน
ครับ
นะครับ
ครับ
เพราะกล้องวงจรปิดก็ต้องไปเอานะครับมันทัด
ครับ
ตะเปียกก็ติดคุกฟรีระหว่างดำเนินคดี2 ปีเนี่ยโดนไปสบายสบายเลยตะเปียกนะครับสถานะเขาก็ยิ่งแย่ใหญ่เลย
ครับ อยากให้ท่านขยายความประโยคหนึ่งครับที่ท่านให้สัมภาษณ์ในรายการท่านบอกว่าเอ๊ะ ลองไม่ใช่ตะเปียกสิ ลองอาจจะเป็นตะเปียกก็ได้แต่เผอิญตะเปียกดันมีตัง ดันมีญาติพี่น้องรวยเป็นเจ้าของธุรกิจการปฏิบัติในการซักถามพยานหรือซักถามผู้ต้องหาจะเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งไหมจะไม่มีการจับถอดเสื้อเปิดแอร์ไหมจะไม่มีใครยี่ถุงดำ
แตกต่างกัน จะไม่กล้าเลย
ครับ
จะไม่กล้าเลย เรียกว่าคนมีพ่อมีแม่ดีกว่า
ครับครับครับ
แค่ไม่ต้องว่าตะเปียกคือจะจนจะรวยก็ช่าง
ครับ
เอาคนมีพ่อมีแม่เนี่ย ตำรวจ จะไม่กล้าทำอย่างนี้แต่เขามองว่าตะเปียกนี่ มีญาติพี่น้องเปล่าไม่รู้เขาไม่รู้เห็นเดินเหมือนกับคน สติสตัง ไม่สมประกอบอย่างเงี้ยนะ
ครับ
เขาก็มอง นะครับเหมือนคนเก็บขยะอะไรเงี้ยตำรวจต้องมองคุณค่าของคนเนี่ยเท่ากัน
ครับ
ผมเองเนี่ย เป็นนายพลพลตำรวจโทผมยังไหว้ลุงที่อายุ80เลย
ครับ
ซึ่งเสื้อผ้าขาดกระลุ่งกระลิ่งเก็บขวดขายอะ
ครับ
แถมต้องให้ตังค์เขาอีก ทีละ100 แต่บอกลุงอย่าไปกินเหล้านะ
ครับ
ผมนับถือความเป็นคนนับถืออายุไม่ได้นับถือสถานะ
ครับ
ไอ้คนรวยเป็นแสนล้านเนี่ย ใส่สูทผูกไทมารถป๊อตรถสปอร์ตเลยผมไม่สนใจอ่ะ
ครับ
มึงอ่อนกว่ากู ผมคิดอย่างนี้
ครับ
นะครับไม่เอาอายุไม่เอาฐานะไม่เอาตำแหน่งกัน
ครับ
ก็เจอบางทีไปงานแต่งงานเจอโอ้มีรปภ.ด้วย ไข่ไว้เฮียกวนตีนเหลือเกิน <laughs> คือหมั่นไส้อ่ะ
ครับ
นะมึงจะรวยมึงไม่ได้ไปแจกชาวบ้านเลย
ครับ
ไม่ได้ทำอะไรประโยชน์ให้สังคมก็มึงรวยเพราะว่ามึงเห็นแก่ตัวไง
ครับ
ขายของแพงเกินราคา นะครับเอาเปรียบ ผูกขาดสัมปทานรัฐ
ครับ
แล้วก็มารวยแต่ไม่เคยตั้งมูลนิธิช่วยเหลือคนยากคนจนหรือไปสร้างโรงเรียนหรือไปสร้างโรงพยาบาลเลย
ครับ
ผมก็ไม่ศรัทธาคนพวกนี้นะ
ครับ
แล้วก็ไม่ไหว้ นะครับผมจะไหว้เฉพาะคนที่แก่กว่าผม
ครับ
นะครับถ้าอ่อนกว่าจะร่ำจะรวยหรือมีตำแหน่งอะไรผมไม่ไหว้
ครับ
นะครับเป็นหน้าที่เขาต้องไหว้เรา นะครับนี่ประเพณีไทย
ครับ
นะครับ
อีกเรื่องนึงครับท่านผม ไม่ทราบว่าท่านมีมุมมองอย่างไรกับตำรวจอาจจะมีบางกลุ่มหรือบางชุดที่อาจจะไม่ได้เล่นโซเชียลไม่ได้ดู YouTube ไม่ค่อยได้ดูรายการโหนกระแสหรือข่าวต่างๆเลยไม่รู้ว่าโลกใบนี้มันไปถึงไหนแล้วการที่ไปจับลุงเปียกมาหรืออนาคตอาจจะมีเคสที่ไม่ใช่ลุงเปียกแล้วเอามาทำอย่างเงี้ยเอามาข่มขู่ก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บแล้วคิดว่ามันจะจบคือ เป็นไปได้ไหมว่าตำรวจกลุ่มนี้อาจจะไม่เล่นโซเชียลจนไม่รู้ว่าโลกมันไปถึงไหนแล้วยังเอาวิถีโบราณอย่างนี้มา
ไม่หรอก มันเป็น ตำรวจรุ่นเก่านะ
ครับ
รุ่นผมเนี่ย มันก็มีคนอื่นที่ใช้วิธีการอย่างนี้นะ
ครับ
ถุงดำนี่กระจอก ถุงดำเนี่ยไอ้ทำมาคุมขู่ๆเนี่ยกระจอก
ครับ
นะครับหนักกว่านี้เยอะ
ครับ
หนักกว่านี้เยอะนะครับ หนักกว่านี้เยอะ แต่ เขาจะทำเนี่ย เช่นพยานเห็นแล้วว่าคุณเนี่ย ยิงเขาเนี่ยชัดเจนเลยเขาเห็นกันเป็น10-20 คน
ครับ
แต่มันเอาปืนไปซ่อนไหนไม่รู้หาไม่เจอ ไอ้อย่างเงี้ยก็จะโดนเค้น
ครับ
ผมใช้คำว่าโดนเค้น มึงเอาปืนไปซ่อนที่ไหน มึงจำคดีที่ไอ้จิติสามทองเล่าให้ฟังได้ไหมพันเอกจิติสามทองผู้กำกับสืบลูกน้องผมอะ
ครับ ครับผม
มันยิงเขาในกรุงเทพ
ครับ
กองปราบเอาไปที่ปรานบุรี พยานเห็นชัดเจน ว่ามันเป็นคนยิงแต่มันไม่ยอมบอกว่าเอาปืนไปซ่อนไว้ที่ไหน
ครับ
ตำรวจจำเป็นจะต้องเอาปืนมาเพื่อมาตรวจเปรียบเทียบ ว่า กระสุนที่ยิงออกจากปืนกระบอกนั้นตรงกับที่ศพหรือเปล่า
ครับ
แต่ถ้าไม่เจอปืนมันก็หลุดมันก็เลยไม่รับสาภาพ ผมขับรถกลับไปผ่านโรงพักปรานบุรีเสียงโอ้ยโอ้ยดังมาเฮียดังห่างเป็น100 เมตร200 เมตรอะแสดงว่ามันเจ็บมากอะ
ครับ
เสียงโอ้ยโอ้ยก็เลยขับรถวนเข้าไป แต่ผมไม่ต้องไปซ้อมไปเตะ
ครับ
ก็ไปคุยกับมัน
ครับ
นะครับ เอาปืนไว้ไหน ถ้าโกหก มึงไปนะ
ครับ
ถ้าปัจจุบันผมผิดไอ้อุ้มทรมานแล้วไปพูดข่มขู่มัน <laughs> ใช่ไหมฮะเอารูปให้มันดูว่าเนี่ยไอ้คนที่กูจับก่อนหน้ามึงเนี่ยไอ้ศักดิ์สิทธิ์เนี่ย
ครับ ครับ
ก็นั่งแถลงข่าวเนี่ย
ครับ
และกูรับตัวเดินทางมาห่าง5 นาที10 นาทีโดนยิงตายแล้วเพราะมันแย่งปืนกู
ครับ ครับ
ไอ้อย่างเงี้ยก็ถือว่าผมข่มขู่ด้วยวาจาหรือกิริยาท่าทางก็ไม่รู้ข้าแม่งผิดไอ้อุ้มทรมานนี่ทำไม่ได้แล้วจบ
ครับ
ตำรวจทั่วประเทศฟังนะครับ น้องไม่ต้องไปทำเท่าที่กฎหมายเขาให้อำนาจเรา นะครับเราจับไอ้นี่พยานเห็น ว่ายิง ก็เอาพยานไปนำสืบในศาล ผู้ต้องหาไม่รับสาภาพอาวุธปืนไปซ่อนที่ไหนก็ช่วยไม่ได้
ครับ
ศาลจะยกฟ้องก็ช่วยไม่ได้กฎหมายให้กรอบอำนาจคุณมาเท่านี้คุณก็ทำเท่านี้
ครับ
นะครับ เหมือนกับเวลาจะจับกุมผู้ต้องหา เขาต้องให้บันทึกกล้อง เข้าไว้แต่หลวงยังไม่มีกล้องแจกให้ผมเลย
ใช่ครับ ครับ
ผมมีกล้องผมอุตส่าห์จะทำงานจะได้ยืนยันความบริสุทธิ์ผม
ครับ
แต่ไอ้กล้องผมเนี่ยมันอัดได้30 นาที
ครับ
ไอ้กล้องเล็กๆก็1,000 บาทอะ
ครับ
อัดได้30 นาที หรืออาจจะ1 ชั่วโมง2 ชั่วโมง ระหว่างทำเวลาจะไปซุ่มจับเขาเฝ้าสังเกตหรือเข้าไปอะไรไปถ้าเหตุการณ์มันต่อเนื่องเกิน2 ชั่วโมงก็ ขออนุญาตหยุดแค่นี้ก่อนครับเพราะกล้องหมด
เขาตอบไปก่อน
สต็อปไว้ก่อน มันไม่มีข้อยกเว้นให้ในกฎหมายว่ามีเหตุจำเป็นและเร่งด่วนหรือกล้องเสื่อมคุณภาพเกิดผมเข้าไปจับกุมคุณ
ครับ
กอดปล้ำกันอะไรกัน ไอ้กล้องผมพัง
ครับ
ทนายฝ่าย ผู้ต้องหาก็มาร้องอีกว่าผมไม่ถ่ายภาพเขาไว้ขณะทำการจับกุม
ครับ
และเขาบอกว่าให้เก็บภาพ จนกว่าคดีจะถึงที่สุดผมไปโรงพักบอกกับร้อยเวรว่าเก็บภาพไปด้วยร้อยเวรก็ไม่รู้จะเก็บจากไหน
ครับ
ผู้กำกับก็ไม่รู้จะเก็บที่ไหนกองบังคับการแม้แต่สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ไม่รู้จะเก็บไว้ที่ไหนเพราะมันจะเป็นไฟล์ภาพที่ใหญ่มาก
ใช่ครับใช่
ถ้าการจับกุมต่อเนื่องและยาวนานคนร้ายยิงเขาแล้วหลบไปในป่าอ้อยกว่าจะล้อมจับกันกว่าจะนั่น เพราะนั้นสังคมต้องเข้าใจคนบังคับใช้กฎหมายต้องเข้าใจตรงประเด็นนี้ด้วยว่า ถ้ามันเป็นเหตุจำเป็นและเร่งด่วนนะผมไม่ได้นั่นนะไม่ได้ไปเรียกร้องนะเพราะผมเกษียณมาแล้ว
ครับ ครับ
แต่ว่าความเดือดร้อนจะเกิดแก่ประชาชนไง เว้นแต่รัฐบาลเนี้ยเขาเอาพรบไอ้งบประมาณออกมาแล้วซื้อกล้องแจกตำรวจไปให้หมดเลย
ครับ
ให้มันมีถ่ายภาพได้24ชั่วโมง
ครับ
นะครับถ่ายภาพได้24ชั่วโมงอย่างเงี้ยคุ้ม
ครับ
บันทึกภาพได้แน่ก็ติดกล้องไปเลยนะครับ2ต้องมีฐานเก็บไฟล์ภาพเขาไว้จนกว่าคดีจะเซิร์ฟเวอร์คดีจะถึงที่สุด
เซิร์ฟเวอร์ ครับ
นะครับ พอพร้อมแล้วก็ค่อยฟาดกันว่าถ้ามึงไม่ถ่ายภาพขณะเข้าทำการจับกุมหรือขณะสอบสวนหรืออะไรก็ค่อยว่ากันอันนี้เขาเรียกหลักมนุษยธรรม
ครับ
นะครับแต่ถ้าตำรวจตั้งใจไปเหมือนตะเปียกเนี่ย
ครับ
เอาไปสอบที่โรงพักกล้อง วงจรปิดก็มีมันต้องถ่ายภาพเขาไว้
ครับ
แตกต่างกันนะครับ กับกรณีที่ตำรวจไปล้อมจับคนร้ายนะครับ
ครับ
หรือจะไปล่อซื้อยาเสพติดเข้ามาในห้องเนี้ย เพื่อจะล่อซื้อยาเสพติดมึงมาก็ มันบังคับเนี่ยมันไม่ได้บอกเนี่ยว่าถ้าไปล่อซื้อยาเสพติดไม่ต้องติดกล้อง
ครับ ครับ
ถ้าฝ่ายนั้นเอาปืนจี้หัวค้นกล้องที
เจอเรียบร้อย
มึงมีกล้องลังกระดุมไปกล้องรูเข็มไปก็จบตาย
ครับ
ตำรวจก็จะไม่กล้าทำงานตรงนี้
ครับ
อันนี้เรามองแบบเราเป็นผู้ใหญ่นะต้องมองสองมุมตรงนี้ด้วยนะครับ
ครับ
ไอ้พรบเนี้ยเขาออกมาเนี่ย เขาหวังดี
ครับ
หวังว่าเวลา มันไปร้องว่าตำรวจตบเขาตบเขาตำรวจบอกไม่ได้ตบก็นี่ก็กล้องผมเนี่ยถ่ายเนี่ยไม่ได้ตบเลยก็มีหลายเหตุการณ์ที่โวยวายว่าตำรวจกลั่นแกล้งอะไร
ครับ
แต่ความจริงตำรวจเป็นฝ่ายถูกมันก็คุ้มครองทั้งชาวบ้านทั้งตำรวจแต่ว่าไอ้ช่วงการบันทึกภาพหรือเครื่องมืออุปกรณ์มันยังไม่พร้อมไง
ครับ
แต่ปีหน้าผมคิดว่าก็จะพร้อมหมดแหละนะครับครับ
น่าจะดีขึ้นปีหน้า ก็แสดงว่า มันก็คุ้มครองได้สองแบบนะหนึ่งคุ้มครองคุณผู้โดนจับด้วยจะได้ไม่ต้องห่วงว่าเขาซ้อมและคุ้มครองตำรวจที่เขาจับมาแบบบริสุทธิ์ว่าเฮ้ยเดี๋ยวไปฟ้องว่าผมโดนไฟฟ้าช็อตไปขึ้นศาลตำรวจเปิดกล้องมานี่ไงผมไม่ได้ช็อตคุณ
ส่วนใหญ่ไม่ไปร้องถึงขนาดตำรวจไฟฟ้าช็อตส่วนใหญ่จะบอกตำรวจทำร้ายร่างกายตำรวจเอาสร้อยเข้าไปตำรวจถีบตำรวจอะไรอย่างเงี้ยนะร้องอย่างนี้
พูดง่ายว่าคุ้มครองสองฝ่ายเหมือนกัน
ใช่คุ้มครองสองฝ่ายถ้าเป็นผมนะ
ครับ
ผมก็จะติดกล้อง
ครับ
ใจผมนะ
ครับ
ทำโอ้ยผมทำมานานแล้วนะเมื่อก่อนมันมีกล้องปากกาไง
ครับ ครับ
กล้องปากกาทำตั้งแต่ปี50แล้ว
ครับ
ยังไม่มีพรบอุ้มทรมานนะ
ครับ
ตำรวจจะไปทำงานเนี่ย เมื่อก่อนคนยังไม่รู้ว่าปากกานี่มันเป็นกล้องวิดีโอได้ผมจะให้ตำรวจติดไปแม้แต่ร้อยตำรวจเอกกรที่ไปโดนคนร้ายยิงก็ติดกล้องปากกา
ครับ
เมื่อปี50นะก็ติดกล้องปากกาในล่อซื้อคนร้ายมันยังไม่รู้ไง
ครับ
นะครับแต่ถ้ากล้องใหญ่ๆอย่างนี้ก็จะโดนยิงแน่เลยมาเนี่ยนะ <laughs> มันเป็นกล้องนักสืบอะกล้องนักสืบอะเราจะให้ติดเพื่อมาเป็นพยานหลักฐานในการดำเนินคดีผู้ต้องหาในศาลไง
ครับ
นะครับ
ก็คือ สรุปแล้วกล้องนะครับที่ติดตำรวจเนี่ยก็เหมือนกับ VAR ที่ใช้ในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับได้รับความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายทั้งสองทีมนะครับ เดี๋ยวผมจะมีคำถามจากทางบ้านครับ ผมแคปมาแล้วว่าผมไลฟ์สดว่าใครอยากถามอะไรท่านให้พิมพ์มานะครับ ชึบ ชึบชึบชึบ คำถามแรกครับท่าน
ขอโทษนะครับนั่งไขว่ห้างหน่อยเนื่องจากเก้าอี้มันเอนมาข้างหลังมากไป เป็นครั้งแรกที่นั่งไขว่ห้าง
คำถามแรก
ปกตินี่จะออกกล้องนี่จะ มันผมไม่ชอบคนนั่งไขว่ห้างถ้าไขว่ห้างต่อหน้าผมนี่โดนไม้ขัดหม้อตีเป๊ะเลยแหละมาเนี่ย
คำถามแรกจาก คุณ YouTube ที่ชื่อว่าเสียต่อนะครับถามว่าจับถอดเสื้อแล้วให้ตากแอร์9ชั่วโมงหรือน้อยกว่านั้นถือเป็นการทรมานไหมครับพี่โอ๊คแล้วตำรวจที่ทำแบบนี้จะโดนอะไรบ้างครับผิดวินัยหรือผิดอาญา
โอ้แม่ ผิดอาญาอยู่แล้วพรบอุ้มทรมาน ส่วนการถอดเสื้อตากแอร์9ชั่วโมงก็ ไอ้คนถามมึงลองไปถอดดูแล้วก็ <laughs> มึงว่าทรมานไหมเราโอ้ไม่น่าถามคำถามปัญญาอ่อนอย่างนี้เลย
ต้องไปนั่งดู
ใช่ไหม
ครับ
คำว่าเปิดแอร์เนี่ย ถ้าจะสอบเนี่ยจะไปบอกว่าให้ถอดเสื้อและเปิดแอร์เนี่ย
ครับ
มันต้องสอบไปด้วยว่าเปิดเนี่ยอุณหภูมิเท่าไหร่
ครับ
อุณหภูมิ12องศา13องศาแต่ถ้ามันเปิดแอร์แล้วแม่นบอก40องศาอย่างเงี้ย <laughs> คือไม่ต้องถอดเสื้อกูก็ร้อน
จังหวะแอร์เสีย
จังหวะแอร์เสียเพราะนั้นคำพูดว่าเปิดแอร์นี่ไม่ได้อะ
ครับ
แต่ว่าทุกคนชาวบ้านเข้าใจว่าคำว่าเปิดแอร์นี่คือ ให้หนาวทรมานหนาวหัวนมตั้งอะหนาวหัวนมตั้งสั่นขนขึ้นอย่างเงี้ย
ครับ
อย่างเงี้ยทรมานแต่ถ้าเขาเปิดแอร์ให้ผมเหมือนผมอยู่ในห้องเนี้ย
ครับ ครับ
เปิดแอร์40องศาผมก็บอกเฮ้ยไปเร่งแอร์ให้มันเย็นกว่านี้หน่อยนะ เวลาสอบต้องสอบให้ลึก
ครับ
นะครับแต่ว่าคนถามก็ คืนนี้เลยนะคืนนี้เลย แล้วมึงไปเปิดแอร์สัก12องศา หรือเอาแค่20องศาก็ได้แล้วถอดเสื้อไม่ห่มผ้านะแล้วก็ดูทรมานไหมถ้าทรมานอันนั้นแหละผิดพรบอุ้มทรมานนะ
คำถามต่อไปจากคุณยานพัฒน์กฎหมายเด็กควรมีอยู่ครับ ใช้แค่เด็กบางเคสเด็กที่ก่ออาชญากรรมควรได้รับโทษแบบผู้ใหญ่ครับ อันนี้ท่านมองว่าไงครับ
คืออย่างนี้ไอ้กฎหมายเนี่ยที่เขาคุ้มครองเด็กเนี่ย
ครับ
มันก็เป็นไปตามหลักสากลนะ
ครับ
แต่ว่าศาลท่านจะใช้ดุลพินิจเป็นกรณีไป
ครับ
นะครับเป็นกรณีไปว่า ถ้าเด็กมัน เอารถผู้ปกครองมาขับแล้วไปชนคนตายตั้ง5คนเลยอย่างเงี้ย
ครับ
เขาจะมองว่ามันยังเด็กนะไปลักรถพ่อแม่มาเขาจะอาจจะให้เรียกพ่อแม่มาตักเตือน
ครับ
นะครับไม่ต้องรับโทษนะฮะแต่อันเนี้ยพฤติการมันรุนแรง รุนแรงคือมันวางแผนไปรังแกคนไม่มีทางสู้และเป็นหญิงแก่ แล้วก็ไปฆ่าเขาทารุณโหดร้ายแล้วยังไปซ่อนเร้นทำลายศพ
ครับ
ผมเชื่อว่าศาลไม่เรียกแค่พ่อแม่ผู้ปกครองมารับตัวไปดูแลนะฮะ
ครับ
หรือมารายงานความประพฤติทุกเดือนทุกอะไรผมเชื่อว่าศาลท่านน่าจะ ส่งตัวควบคุมที่สถานพินิจและคุ้มครองเด็ก
ครับ
แต่คนที่ถามเรื่องกฎหมายเนี่ยเจตนาของผู้ถามเนี่ยเขาอยากจะรู้ว่า ไอ้โทษนี้มันคือโทษประหารชีวิต
ครับ
ทำไมไม่เอาเด็กเนี่ยไปขังคุกแบบคุกผู้ใหญ่ไปเลย
ครับ
ถ้าประหารชีวิตก็ให้มันโดนประหารไปเลย เขามองว่า เด็กและเยาวชนเนี่ยมันยังจะกลับตัวได้จะเป็นกำลังของประเทศชาติเราในอนาคตได้ไอ้พวกผมเนี่ยอีก10 ปีก็ตายแล้ว
ครับ
แต่เด็กพวกนี้มันยังต้องอยู่อีก70 ปี
ครับ
นะครับ และเด็กที่จะทำผิดพลาดอย่างนี้มันมีเยอะ
ครับ
มีเยอะถ้าเอาไปประหารหมดนะ มันก็จะขาดประชากรนี่หลักการคิดของทั่วโลกเขานะแต่ส่วนใหญ่เขาจะไป
ครับ
drop กันที่อายุ12แต่ของเราเนี่ยกดเข้ามาอายุเท่าไหร่
ครับ
15อาจจะมีการแก้กฎหมายว่าถ้าเด็กและเด็กกระทำความผิดคำว่าเด็กเนี่ยกระทำความผิดก็ให้ไม่ต้องรับโทษเนี่ยอาจจะอายุ12ลงมา หรือพออายุ12ถึง15แบ่งช่วงอายุว่าถ้าพฤติการกระทำทารุณโหดร้าย หรือมันเป็นมือปืน
ครับ
คุณว่าบ้าเปล่า คนอายุไม่ถึง15จะเป็นมือปืน
ครับ
ก็ทหารกองกำลังข้างบ้านเราไงอายุ13เขาถืออาก้าออกรบแล้ว
ใช่ครับ
นะครับถ้าเขาถูกฝึกมาอะไรมา ร้อยเอกอะไรกองแลอะไรที่ประเทศลาวก็รบตั้งแต่อายุ 13แต่นี้กฎหมายก็อาจจะมาแก้ตรงนี้ว่าถ้าอายุ12ขึ้นมา13
ครับ
14 15ก็ดูพฤติการนะครับ
ครับ
และอาจจะไปจำคุกใน คุกผู้ใหญ่ก็ได้
ครับ
นะครับ แต่นี้กฎหมายที่ผมเป็นห่วงก็คือคดีนี้มันเป็นคดีที่สะเทือนใจชาวบ้านสังคมมาก
ครับ
มีการเผยแพร่ภาพเด็ก
ครับ
เด็กพวกนี้มันเด็กเวรเด็กจังไรอ่ะพ่อแม่ก็เสียใจอ่ะที่มันไปก่อเรื่อง
ครับ
นะครับแต่กฎหมายเด็กนี่มันคุ้มครอง พอเอารูปเด็กมาโชว์
ครับ
แม้แต่สื่อมวลชนเอารูปเด็กมาโชว์ บอกชื่อนามสกุลเขาเนี่ยเจ๊งเลยนะ
เขาฟ้องได้เลย
ผมไม่พูดเดี๋ยวจะหาว่าไปคู่อีก
ครับ
ก็คดีไอ้เด็ก เวรเนี่ย
ครับ
ที่ยิงเขาที่ห้างสยามเนี่ย
ครับ ไอ้ปืน
ปืนไปยิงเขาเนี่ย
ครับ
ตั้ง45นัด46นัดเนี่ย
ครับ
คุณว่าเด็กเวรไหมเด็กเวร แต่ไม่รู้ใครเนี่ยเอารูปบัตรประจำตัวเด็กเนี่ย
ครับ
แพร่ในสื่อออนไลน์ กรรมการสิทธิ์ร้องมาที่ผมเนี่ยผมยังสอบอยู่เนี่ย
ครับ
ว่าหลุดไปจากเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือเปล่าถ้าหลุดไปจากเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ๊งเลย
ครับ
แต่ถ้าสื่อมวลชนมันเร็วนะมันวิ่งไปถ่าย มันก็ไม่ใช่ความผิดของตำรวจแล้วเป็นความผิดของคนแพร่ภาพแต่ไม่รู้ยังอยู่ในระหว่างไต่สวนอยู่
ครับ สอบไต่สวนอยู่
ว่าใครเป็นคนปล่อยให้ภาพหลุด คดีนี้ก็เหมือนกัน
ครับ
คนเอาภาพเด็ก5คนมาผมเห็นนะผมยังไม่กล้าเก็บเลย
ครับ
มีภาพชื่อเด็กชายนี้นามสกุลนี้มีรูปด้วยอะไรด้วยเนี่ยภาพอันนี้อันตรายนะ
ครับ
ใครมีแล้วก็ ใครไปลง TikTok ลง YouTube อ่ะนะ
ครับ
อันนั้นแหละเอาเถอะไม่อยากพูด
ครับ
ก็แล้วแต่เวรแต่กรรม
ครับ
พอเรารู้กฎหมายเราบอก มึงมาขู่กูหรือเปล่า <laughs> พอกูไม่ขู่มึงหรอกนะครับ
หูปล่อย
แม้แต่ว่าเวลาเราพูดอธิบายเนี่ย
ครับ
เชิงเปรียบเทียบก็ไม่รู้ มีผู้หญิงอายุเยอะแล้วปัญญานิ่มออกมาโพสต์
ครับ
TikTok มึงเอาตัวมึงเองให้รอดก่อนเถอะนะครับ หน้าหมั่นไส้อะ
ครับ
นะครับไม่รู้เลยมาพูดคือคว้ามาจะหายอดไลค์ยอดวิวอย่างเดียวเลยจะหายอดไลค์ยอดวิวอย่างเดียวเลยนะครับ
ครับ
ผมเองก็ไม่ได้ไปสนใจนะเวลาเดินไปนี่อย่าสนใจเสียงหมาเห่า
ครับ
อย่าไปสนใจคนสรรเสริญนินทานะครับ แต่ว่า ต้องไปแจ้งความจับสมังอีหาเนี่ย <laughs> แล้วก็จะมึงอย่ามาโพสต์ขอโทษแบบอีนางฟ้าแบบไอ้ธนันดรอีกนะ
ครับ
คือหมั่นไส้ไง
ครับ
หมั่นไส้ มาเนี่ย ชักหมั่นไส้ อีแก่เอ้ยกูละ จริงๆเลยมาเนี่ย
คำถามอันนี้น่าสนใจครับท่านชาวบ้านนะครับเวลาเรื่องบางเรื่องเนี่ยทำไมไม่ไปร้องนายอำเภอเพราะนายอำเภอก็มีอำนาจไม่น้อยกว่าผู้กำกับ
นายอำเภอไม่มีอำนาจสอบสวนไง นายอำเภอไม่มีอำนาจสอบสวนเป็นเจ้าพนักงานตำรวจมันไม่ชั่วถึงขนาดนั้นนะ
ครับ
มันก็ ทำมาหาแดกมันแต่มันไม่คิดถึงก็ฆ่าแล้วหรอก
ครับ ครับ
แต่ว่ามันสวดมนต์ทุกวันไอ้เหี้ยนี่ย้ายไปสักที
ให้มันไปอีกที
ครับ
สวัสดีครับผมโอพีครับวันนี้ผมมาอยู่กับพี่อ้วนและพี่สอนสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
ต้องขอบคุณมากเลยที่มาติดตั้งเครื่องกรองน้ำดีๆให้บ้านผมก่อนอื่นเลยนะครับหลังจากติดตั้งเสร็จแล้วผมขอถามนิดนึง
ค่ะ
เครื่องกรองน้ำตัวนี้เป็นของพี่สองคนเองใช่ไหม
ใช่
ครับผม
แล้ว ทำไมเครื่องกรองน้ำตัวนี้ถึงเจาะจงติดให้บ้านผมมันมีความพิเศษกว่าตัวอื่นยังไงฮะ
เครื่องกรองน้ำอันนี้มันสามารถขจัดโคลนกลิ่น แล้วก็บางทีเราอาบน้ำเราจะรู้สึกคันตัว แต่พอติดตั้งเครื่องเขาเรียกกรองดักหน้ามาก ดักตะกอนดักกลิ่น
ครับ
มันจะทำให้น้ำเราใสสะอาด
แล้วราคาติดตั้งชุดนี้กี่หมื่น
ปกติมัน 12,800 บาทแต่ถ้ามาจากรายการพี่โอ๊ค
ครับ
VIP เราจะติดให้ในราคา 6,800 บาท
6,800 บาท
ใช่
โอ้โหเหมือนได้ฟรี
ใช่
แล้วท่านผู้ชมฮะถ้าเกิดมาจากรายการผมขออย่างหนึ่งได้ไหม ฟรีค่าติดตั้งได้ไหมค่าแรง
ได้ค่ะฟรีค่าติดตั้ง
ฟรีค่าแรง นะในบริเวณ
ไม่เกิน200โล
จากนครสวรรค์ครับสิงห์บุรีอุทัยสุพรรณ
จากนครสวรรค์
ได้หมดครับ
ใช่
ขึ้นไปทางเหนือ
ใช่
ไม่เกิน200 โล
ไม่เกิน200โล
แต่ถ้าเกิดว่า
เป็นFC ที่ชมรายการผมแล้วอยู่จังหวัดไกลๆก็ไปได้หมด
ได้หมดทั่วประเทศ
เพียงแต่ว่าขอค่าน้ำมันให้หน่อยนะครับ
นึกว่าสงสาร
ครับสุดท้ายนี้ครับผมก็ต้องขอบคุณพี่อ้วนแล้วก็พี่สอนด้วยที่มาติดตั้งให้บ้านผมวันนี้นะครับแล้วก็ราคาถูกมากๆเลยท่านผู้ชมครับถ้าสนใจก็ติดต่อไปที่เบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอนี้ เบอร์พี่อ้วนแล้วก็เบอร์ของพี่สอนนะครับแล้วก็บอกมาว่าจากรายการ OVP ติดต่อมาได้เลย
ใช่
ติดตั้งฟรีทั่วราชอาณาจักรนะครับ
ใช่
สุดท้ายนี้อยากจะบอกว่า
ด้วยประสบการณ์ 20 ปี เราจึงคัดสรรสิ่งดีๆให้กับคุณ
ครับ
ขอแนะนำนิติพัฒน์ฟาร์มแหล่งพันธุกรรมไก่ชนสายเลือดเงินล้านทางดีตีเจ็บติดตามข้อมูลและข่าวสารทางพันธุกรรมได้ที่น้ำนิติพัฒน์โทรสอบถาม 0982459987 ได้เลย
สวัสดีครับผม OVP ครับวันนี้ผมก็มีสินค้าดีๆมาแนะนำนะครับเป็นผลิตภัณฑ์กาแฟจากศิลปินร็อกยุค 90 ที่เรารู้จักกันดีนะครับกาแฟบิลลี่เข้มของศิลปินบิลลี่โอแกนนั่นเองครับมันก็มี 2 แบบนะครับแบบ smooth กับแบบ strong นะครับวันนี้คุณแม่ทานแบบ smooth รู้สึกยังไงครับหลังจากทานแล้ว
ก็รสชาติกลมกล่อมดีนะคะก็สำหรับเราสูงอายุแล้วก็ มันจะนุ่มนวลอะทานแล้วแบบสดชื่น
แล้วแบบ strong ฮะที่พี่น้ำทานเป็นยังไงครับ
ทานแล้วรู้สึกถึงความเข้มข้น
ครับ
แล้วก็ดูสุขุมเหมาะสำหรับผมที่เป็นวิศวกรเวลาทำงานเราต้องการใช้สมอง
ครับ
และผมต้องดื่มทั้งวัน อันนี้เหมาะเลยครับ
เพื่อนๆที่สนใจอยากจะสั่งซื้อกาแฟบิลลี่เข้มนะครับในแบบ smooth และแบบ strong 2แบบนี้ไปทานนะครับก็สั่งซื้อได้ที่ ID Line ของพี่บิลลี่เลย ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะครับ1กระปุก100 กรัมราคา190 บาทไม่แพงเลยนะครับแล้วก็ชงได้หลายวันหลายแก้วเลยอย่าลืมทักไปหาพี่บิลลี่ทาง ID Line นี้ได้เลยนะครับส่วนผมวันนี้ต้องบอกเลยว่า กาแฟบิลลี่เข้มนั้น เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม